สวัสดีค่ะ รับชมช่อง ห้า ทันข่าวเวลา สิบสี่ นาฬิกากันสักครู่นะคะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน เตรียมพร้อมซ้อมระบบการให้บริการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงพื้นที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน เยี่ยมชมการสาธิตการให้วัคซีนแก่ประชาชน โดยวัคซีนล็อตแรกที่กรุงเทพมหานครจะได้รับจำนวน หกหมื่นหกพัน โดส สามารถฉีดให้ประชาชนได้จำนวน สามหมื่นสามพัน คน คนละ สอง โดส หรือ สอง เข็ม ระยะเวลาห่างกันประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่จะฉีดวัคซีนในระยะแรกได้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขด่านหน้าทางภาครัฐและเอกชนอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรค และกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรัง เจ็ด กลุ่มโรคเสี่ยง พร้อมสร้างความเชื่อมั่นรับวัคซีนปลอดภัยใน เจ็ด ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเป็นการลงทะเบียนทำบัตรยืนยันตัวตน ขั้นตอนที่สอง ชั่งน้ำหนักวัดความดันโลหิต ขั้นตอนที่สาม คัดกรองซักประวัติและลงนามใบยินยอมการรับวัคซีน ขั้นตอนที่สี่ รอฉีดวัคซีน ขั้นตอนที่ห้า รับการฉีดวัคซีน ขั้นตอนที่หก ผู้ที่รับการฉีดวัคซีนทุกรายนั่งรอสังเกตอาการจนครบ สามสิบ นาที โดยในขั้นตอนนี้จัดให้มีพื้นที่ปฐมพยาบาล มีแพทย์พยาบาลและอุปกรณ์ช่วยชีวิตสำหรับดูแลผู้ที่อาจมีภาวะแทรกซ้อนจากการฉีดวัคซีน และแนะนำวิธีการใช้ ไลน์ Official Account หมอพร้อม เพื่อติดตามอาการหลังการฉีดวัคซีน หนึ่ง วัน เจ็ด วัน สามสิบ วัน และรับการแจ้งเตือนฉีดวัคซีนเข็มที่สอง ส่วนขั้นตอนที่เจ็ด สอบถามอาการก่อนกลับบ้าน ให้คำแนะนำและออกใบนัดการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง จากสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้ กรมกิจการเด็กและเยาวชนได้จัดโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนใต้ หัวข้อสำนึกรักแผ่นดิน ผ่านงานศิลปะภาพวาด ทั้งนี้นางสุพัชชาสุทธิพล อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนกล่าวว่า กิจกรรมศิลปะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการพัฒนาทักษะทางด้านร่างกายจิตใจของเด็กและเยาวชน เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาที่สอดคล้องเหมาะสมกับผลกระทบที่ได้รับ พร้อมทั้งสร้างขวัญกำลังใจสมาธิต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ให้เกิดจินตนาการในแง่บวก มีความรักความสามัคคีต่อสังคม การใช้ชีวิตเดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และการจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีผลงานส่งเข้าประกวดจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ชิ้น ไม่จำกัดเทคนิคและวัสดุในการสร้างสรรค์ผลงาน แบ่งการประกวดเป็น สี่ ระดับ ประกอบด้วยระดับอายุ หกถึงเก้า ปี ระดับอายุ สิบถึงสิบสอง ปี ระดับอายุ สิบสามถึงสิบหก ปี และระดับอายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีโดยรางวัลการประกวดแบ่งเป็นระดับละ สิบสาม รางวัล โดยผู้ที่ได้รับรางวัลจะได้รับโล่เกียรติยศและเกียรติบัตรจากนายกรัฐมนตรี ขณะที่พันเอกเกียรติศักดิ์มีวงศ์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้เปิดเผยจากกรณีคนร้ายลอบวางระเบิดและยิงใส่ชุดปฏิบัติการจรยุทธ์กองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าหนึ่งสาม หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า ขณะทำการลาดตระเวนในพื้นที่ตำบลบงอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตไปสองนายและบาดเจ็บหนึ่งนายนั้นขณะนี้พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ได้สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเร่งเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุและรวบรวมวัตถุพยานต่างๆเพื่อติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วพร้อมให้ทุกพื้นที่เพิ่มมาตรการในการคุ้มครองเส้นทางและบูรณาการทุกภาคส่วนในการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ คุณผู้ชมติดตามช่องห้าทันข่าวได้อีกครั้งในเวลา สิบห้านาฬิกานะคะสวัสดีค่ะ
พบกับการวิเคราะห์เจาะลึกครบเครื่องเรื่องเศรษฐกิจสังคม การเมือง กับสถานการณ์ปัจจุบันทั้งในและต่างประเทศ กับกูรูผู้เชี่ยวชาญมากความสามารถ เพื่อความเข้าใจชัดเจนของผู้ชม กับหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe ทุกวันพฤหัสบดี เวลาห้าทุ่มครึ่งทางททบห้ากดหนึ่ง